ปลายครับระวังปลายถ้าดึงหลุดแล้วปลายมันจะแกว่ง
ครับอืมโอเคฮะมา
วางไปบนนี้เลยครับ
วางวางวางบนนี้ฮะจะไม่ตรงนี้ครับมามาครับบนนี้มาเลยเดี๋ยวหน้าไหนครับอ่าลงบนนี้หนึ่งอ่าโอเค
โอ้โหเอาโคนสันมาด้วย
เอาละนี่โอ้โหอืมอ่ะเอาละครับ อืม
ปกติยิ่งสูงอ่ะยิ่งเจาะง่ายยิ่งเราวางสูงอ่ะ
ครับ อ่ะทีนี้ลำใหญ่ อ่ะลำใหญ่ลำใหญ่ อ่ะใคร อ่า ยืนเหยียบสักคนไหม
ไม่ต้องครับ เจาะได้เลยครับ
อ่ะโอเค เอาละอ่ะมาต่อไป
ป้องไม้ไผ่ไม่ได้แข็งแรงขนาดเจาะยากนะครับ เราแค่ดันดันดันค่อยๆดันไปให้สว่านทำงานด้วยตัวมันเองอะครับ
ครับ ครับ อ่ะทีนี้เจาะอ่ะทีนี้มาของเดี๋ยวนะอ่ะ
อ๋ออันนี้ตกความช้างมั้ง
อ่ะโอเค เอาลงล่างฮะ
เอาเอาลงมาล่างอีก
อืมอ๋อรู้แล้วเหล็กมันยาว
อ๋อยาว
อืม เหล็กอ่ะคนอ่ะ
ใช่นี่เอง
อ่ะเหยียบเหยียบเหยียบไม้หน่อยฮะเหยียบไม้หน่อย
เอาปากกาจับดีกว่ามั้ง
อ่ะ
ผมว่าสามเมตร
อืมอ๋อไม่นะครับ คือตันตันหรือไม่ตันเราต้องเจาะนะฮะเราอยู่นี่ไงตันหรือไม่ตันมันก็ต้องเจาะไงจับเลยครับ
ได้ละอ้าวใครจะลองใคร
อ่าโอเค จับไม่ค่อยจับนะ